อืมหงายหลัง สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ เฟ้น รถไถซิ่งนะครับผม ก็คลิปนี้พามาชมนะครับผม เป็นทีมงานนะครับผม วิชัยทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ ก็เป็นการลอกหน้าดินนะครับผม บางๆนะครับ ฮ้อนครับมื้อนี้ แดดแห้งนะครับ แดดบ่ายสองนะครับตอนนี้ ก็มาเบิ่งนะครับผมว่าสิรถมีรถแล่นจักคันนะครับ ทีมงานนี่ ฮ้อนๆนะครับมื้อนี้ ครับแล่นเข้าไปเทในบ้านนะครับผม ระยะทางไปกลับก็ ประมาณ สามถึงสี่ โลได้นะครับ ก็ถือว่าบ่ไกลปานใดนะครับผม ก็บ้านนี้แล่น เที่ยวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ใส่ดินประมาณหกตัก นะครับผม ใส่พอดีพองามนะครับผม สมราคามันแหละครับ ก็น้ำมันแพงนะครับผมเดี๋ยวนี้ ค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็ ดีขึ้นไปสามสิบ น่าจะสามสิบเอ็ดบาทนะครับผม ก็ค่าเที่ยวเท่าเดิมนะครับผม น้ำมันแพงนะครับ มาแล้วนะครับผม คันที่สองนะครับ คันนี้เป็นล็อกกี้นะครับผม คันมหันเป็นเมกานะครับ ซีรีส์ห้านะครับผม ก็ คันนี้เป็น นากาจากกระบะพิเศษนะครับผม เพราะว่ากระบะใหญ่กว่าหัวนะครับ อันนี้ก็เป็นคันแรกของเพิ่นเลยนะครับผม รถดำคันนี้ สบายนะครับผม ตัวนี้เป็นเสื้อเผาฮีโน่นะครับ บ่ต้องกลัวนะครับผมดินทราย ดินสบายนะครับ ก็รอนะครับผมบัดทีนี้ ก็ อาจจะประมาณห้านาทีได้นะครับผม ก็รถจั่งสิกลับเข้ามานะครับ เพราะว่า เบิ่งทรงแล้วมื้อนี้น่าจะแล่นสองคันนะครับผม ก็เป็นรถบริษัททั้งสองเลยนะครับผม ก็เป็นรถของเพิ่นเองนะครับผม มาแล้วนะครับผม ก็ประมาณ น่าจะสิบนาทีได้นะครับผม ก็หม้องเทน่าจะอยู่ไกลนะครับผม จั่งซั้นก็เข้ายากนะครับ รอๆนะครับผมคันนี้แต่งแบบ เป็นแนวไฟนะครับผม ส่ำนี้นะครับพอดีนะครับผมแต่งหลายก็ ถ้าใส่หลายก็ เข้านำบ้านนำซอยยากนะครับผมกิ่งไม้มันหลายนะครับ ก็รอประมาณห้าสิบเซนได้นะครับผม น่าจะถึงอยู่นะครับบ่ห้าสิบกับสี่สิบเนี่ยนะครับ มันเป็นนาโนนนะครับผมปลูกข้าวก็บ่ได้กินนะครับปลูกมันก็เน่านะครับผม เฮ็ดเป็นลอกเป็นนาพอดีนะครับผม มาเรื่อยๆนะครับก็มาอีกแล้วนะครับผม ก็น่าจะไปเทหม้องเดียวกันนะครับผม ตามกันออกมาเลยนะครับ ก็ ซุมื้อนี้นะครับผมก็ เว้า ว่า รถมันหลายนะครับซุมื้อนี้ หลายแรงนะครับ ก็ ยกเว้นตำบลนะครับตำบลผมนะครับผม มีอยู่ สามทีมนะครับผม มีอยู่สามทีมนะครับ ก็ งานเดี๋ยวนี้มันก็ บ่ค่อยมีคือเก่านะครับผมงานบ่ค่อยหลายนะครับ บ่ค่อยหลายคือแต่กี้นะครับผม งานถมนะครับแล้วก็ บ่อดินนะครับผมก็เริ่มไกลเรื่อยๆแล้วนะครับผม ไกลออกมาเรื่อยๆนะครับบ่อดิน ครับแต่กี้ก็แล่นอยู่ตีนบ้านนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ออกมา ออกจากตัวบ้านมาเป็นโลนะครับโลกว่านะครับผม ถ้าเบิดบ่อนี้แล้วก็ เบิดหม้องสิจกนะครับผมก็บ่หยับไปอีกนะครับ เพราะว่า ดินทางนี้คือมันเหลืออยู่บ่อนี้บ่อเดียวนะครับผม ก็คำใดนะครับผมที่เว้าผิดพลาดนะครับผมครับ ขออภัยนำนะครับผม กฤดูกาลนี้น่าน่าจะเบิดนะครับผมดินแปลงนี้นะครับ กะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมกะขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามกันตลอดนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมให้กับช่อง ฟอร์ เฟ้น รถไถซิ่งนะครับผมเป็นมือใหม่นะครับผม คำเว้าคำจากะอาจสิบ่ทันเก่งนะครับผมกะ ขอฝากไว้นำนะครับกับช่องนะครับผม ครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ